ราคม อาการของน้องหนุ่ยไม่ดีขึ้น ญาติจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลสีชมพู น้ำตาลในเลือดสูงมาก ความดันโลหิตต่ำ มีภาวะแทรกซ้อนที่ไต จึงส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ในขณะนั้น น้องหนุ่ยยังมีสติรู้สึกตัวดี เมื่อไปถึงโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น มีภาวะเลือดเป็นกรด เสี่ยงต่อภาวะไตวาย ตอนนี้น้องหนุ่ยไม่ตอบสนองอะไรเลย อาการเริ่มทรุดหนัก เกิดอาการช็อกจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ขณะนั้นไม่รู้สึกตัวแล้ว ชีพจรอ่อนแรง สลับกับหยุดเต้น แพทย์พยายามยื้อชีวิตอย่างสุดความสามารถ จนกระทั่งวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2556 เวลา 10:18 น.น้องหนุ่ยก็ได้สิ้นลมหายใจด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิต ยังความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัวและญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก สิริอายุได้ 22 ปี 2 เดือน 29 วัน